เสียงอ่านพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เล่มที่ ยี่สิบหก พระสุตตันตปิฎก ขุททกานิกาย วิมานวัตถุ ดำเนินงานจัดทำโดยพระวิชัยวิชโย คณะศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำ อ่านโดยเพ็ญศรีอินทรทัต จัดทำเพื่อเป็นธรรมทาน แด่ผู้ที่สนใจในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญกุศลใดที่เกิดจากการเผยแผ่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา น้อมถวายบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำ คุณบิดามารดา คุณครูอุปชาอาจารย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกตัวตน ในแสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล ให้เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ จัดทำเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด